ขั้นแรกเราก็เอาพีทมอสนะคะ ใส่ลงไปในกระถางเลย นี่ นี่นะคะ ไม่ต้องเต็มมากนะคะ ใส่ไป ขอนิดนึง นี่นะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่ม ประมาณนี้ โอเค อันนี้เป็นเมล็ดสวิสชาร์ดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการหยอดลงไปในกระถางเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่หลังจากที่เราหยอดลงกระถางไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพีทมอส กบเขาบางๆนะคะ แล้วก็ใช้ฟอกกี้ฉีดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอาไว้ในที่ร่ม รอดูการเจริญเติบโตของเขาค่ะ อ๋อ สวิสชาร์ดของเราเริ่มงอกแล้วนะคะ อันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ บางเม็ดก็ยังไม่งอก ก็งอกช้าเหมือนกันนะคะ แต่มันจะมีเหมือนงอกออกมานิดนึงแล้วเห็นไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้มัน งอกเยอะๆกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูค่ะ ต้นกล้าสวิสชาร์ดของเราอายุสามวันแล้วนะคะ งอกเยอะเลย เห็นไหมคะ จะมีต้นหนึ่งที่มันงอกกว่าเพื่อนเลย เขายืดหาแสงนะคะ วันนี้เราต้องเอาออกแดดแล้ว ถ้าไม่งั้นมันจะยืดมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวลำต้นเขาไม่แข็งแรง มีหลายสีด้วยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ถือว่าอัตราการงอกดีเหมือนกันนะคะ
อันนี้เป็นสวิสชาร์ด อายุต้นกล้าเจ็ดวันค่ะ อืม ก็ ทำไมงอกแต่สีสีแดง มีสีชมพูหรือเหลืองเนี่ยปนมาหน่อยนึง รอบที่แล้วคือโดนพายุนะคะ ไปหมดเลยอ่ะเหลือเหลือต้นหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้คือต้นที่เหลือรอดมาหนึ่งต้นนะคะ ก็ไม่รู้จะโตได้เท่าไหร่นะ เอามาลองใส่กระถางหกนิ้วไว้ก่อนนะคะ นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามันโตกว่านี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำการ ย้ายสวิตช์ชาร์จนะคะ ลงปลูกนะ เดี๋ยวจะย้ายใส่แค่กระถางหกนิ้วแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าต้นยืด ยืดมากแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องย้ายแหละ อาหารเขาไม่พอแล้วนะคะ โอเค พอดีฝนตกนะคะ ก็เลยต้องรีบถ่ายนิดนึง เดี๋ยวย้ายแล้วมาดูกันค่ะ ต้นสวิสชาร์ดนะคะ อายุ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ หลังจากที่ย้ายลงกระถางไปได้หนึ่งสัปดาห์นะคะ เราก็ทำการพรวนดินใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว นะคะ นี่ใบใหญ่ขึ้นมากเลย อันนี้โดนหนอนชอนใบแล้วนะคะ รอบนี้ได้หลายสีเลยนะคะ อันนี้เหมือนสีชมพู ก็สีขาว ใบใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้สีแดงนะ สีแดง สีแดง สีแดงนะคะ ต้นนี้ก็สีแดง เดี๋ยวพาไปดู ต้นที่ได้ สี่สิบกว่าวันแล้วนะคะ นี่นะคะ ประมาณสี่สิบสองวันนะคะ ใหญ่มาก หนึ่งเดือนกับสิบสองวันเนี่ยแหละ อ่า ใบใหญ่เลย จริงๆ อันนี้เก็บกินได้แล้วนะคะ แต่เรายังไม่เก็บ เนี่ยค่ะ ใบใหญ่มาก เดี๋ยวมันจะแก่ นะคะ ลำต้นเขาก็จะใหญ่มากเลย เหมือนกวางตุ้งเลยเนี่ย ใหญ่มาก โอเคนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆจ้า
อันนี้ต้นสวิสชาร์ดอายุหนึ่งเดือนนะคะ ใบใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราจะย้ายกระถางนะคะ เป็นกระถางสิบนิ้ว อันนี้เราใส่หกนิ้วอยู่นะคะ นี่สีขาว ต้นนี้สีชมพูนะคะ อันนั้น สีแดง อันนี้ก็ชมพู เนี่ยค่ะ ใบใหญ่มาก อันนี้พรวนดินใส่ปุ๋ยทุกอาทิตย์นะคะ แล้วก็รดน้ำหมักวันเว้นวัน นี่ส่วนต้นนี้ห้าสิบวันแล้วค่ะ จะสองเดือนแล้ว นี่เห็นไหมคะ ใบจะใหญ่มาก จริงใบด้านล่างเก็บกินได้แล้วนะ สีแดงนะคะ มีต้นเดียวค่ะ อันนี้มีต้นเดียวเพราะว่าต้นอื่นตายหมด ใหญ่มาก โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ
สวิสชาร์ดอายุหนึ่งเดือนกับอีกประมาณเก้าวันนะคะ นี่ ต้นก็อันนี้เป็นสีชมพูเนาะ ต้นใหญ่ใบก็เนี่ยกินเก็บกินได้แล้วนะคะ อายุการเก็บเกี่ยวเขาก็ห้าสิบวันก็เริ่มกินได้แล้วค่ะ มีหลายต้น อันนี้ย้ายกระถางสิบนิ้วนะคะ ใส่ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้ง ปุ๋ยหมักนะ อันนี้ไม่ได้ย้ายนะคะ ก็เลยจะให้ดูว่าถ้าปลูกในกระถางหกนิ้วก็ปลูกได้นะคะ อันนี้คือตั้งใจว่าครบอายุก็จะตัดกินเลย แต่กระถางใหญ่นี่คือจะไว้รอกินใบไปเรื่อยๆ ต้นนี้ด้วย ใบใหญ่เริ่มเลย พวกนี้สีขาวเนาะ สีขาว ส่วนต้นนี้ที่มันโตอยู่ต้นเดียวก่อนเพื่อนตอนที่โดนฝนตกแล้วตายหมดนะคะ ที่เหลืออยู่ต้นเดียว เราก็กินไปหลายใบแล้วนะคะ ก็จะเอาไว้กินเรื่อยๆ ก็เลยลองไม่ตัดดูนะคะ จะลองแบบล้อกินแต่ใบข้างล่างไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ รสชาตินะคะ มันก็เหมือน กลิ่นมันก็คล้ายๆหัวไชเท้าอะค่ะ คล้ายๆแรดิชอะ แล้วก็ออกจืดๆหน่อย แล้วก็มีกลิ่นแปลกๆนิดนึง ก็พอกินได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวิสชาร์ดที่เราตัดมาลองกินดูนะคะ ต้นใหญ่มาก นี่ค่ะ <laughs> เหมือนไม้ประดับมากกว่า ไม่เหมือนผักไว้กินเลย เนี่ยค่ะ ใหญ่จริงๆ เทียบกับมือ ใหญ่มากค่ะ อืม นี่ดิ ใหญ่มาก เราไม่ได้ตัดทั้งต้นนะคะ เอาแค่ใบมัน ค่ะ วันนี้เราจะมาปิดคลิปสวิสชาร์ดของเรานะคะ อันนี้คือต้นที่มันอยู่ ต้นเดียวตอนแรกนะคะ ใบมันใหญ่กว่ามากเลย ที่เราเก็บกินแต่ใบล่าง เนี่ยใบใหญ่มาก ต้องเก็บกินแล้วนะคะ ส่วนต้นอื่นนี่คือพอดีว่าที่เราต้องรีบปิดคลิปเพราะว่า หมาที่เลี้ยงไว้นะคะ มาทลายค่ะ <laughs> เหลือไม่กี่ต้น นะคะ ก็เหลืออยู่สองสามต้น โอเคนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เนี่ยค่ะ สามเดือนนะ ไม่ถึงสอง สองเดือนกว่า สองเดือน ต้นใหญ่มากเลย โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย